สวัสดีครับ วันนี้นำพระทางสุโขทัยนะครับ เป็นพระที่สร้างมานานหลายร้อยปีนะครับ ทำมาจากเนื้อดินนะครับ ดินทางพิษณุโลก แล้วก็ผ่านการเผานะครับ เป็นพระร่วงยืนอุ้มบาทนะครับ กุเขาพนมเพลิงนะครับ ข้างรัศมี ของศรีสัชนาลัยนะครับ สุโขทัย นะครับ ที่วันนี้ผมนำพระองค์นี้มาให้ดูนะครับ เป็นพระดินที่ผ่านการเผานะครับ ก็อยากจะให้ท่านมาดูว่า พระที่ผ่านเวลานานหลายร้อยปีสมัยโบราณเนี่ย เขามีการ ฝัง แร่เหล็กไหลไฟดำอยู่ในองค์พระไหมนะครับ ก็เป็นหลักที่เราสามารถตรวจสอบ พระได้นะครับ ว่าพระองค์นี้ ทันยุคทันสมัยโบราณไหมครับ สังเกตพระสมัยโบราณเนี่ยจะมีรูปร่างทรงขององค์พระเนี่ย มีความคล้ายๆกันนะครับ เขาจะทำกนกคล้ายๆกับ พระรอดลำพูนเหมือนกันนะครับ เป็นพระทางเหนือ นะครับ เดี๋ยวผมจะได้มาพิสูจน์ให้ท่านดูนะครับ ว่าพระองค์นี้ดูด แม่เหล็กติดไหมนะครับ พระที่สร้างมาหลายร้อยปีนะครับ อันนี้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ นี่นะครับ พระองค์นี้ ได้ลงรักด้วยนะครับ จะเห็นเศษของรักเหลืออยู่นิดเดียวนะฮะ ใกล้จะหลุดออกหมดแล้วนะครับ แต่ยังเกาะอยู่นะครับ แน่นมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ พิสูจน์ด้วยแม่เหล็กให้ดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อหาของพระเนื้อดิน ที่มันเกิดสิ่งต่างๆ ธรรมชาติของดิน ที่ผ่านการเผานะครับ เป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ วางพระแล้วก็ นะครับ เดี๋ยวจะใช้ แม่เหล็กนะครับ ในการพิสูจน์ดูนะครับ แม่เหล็กของผมนี่ก็เป็นแม่เหล็กธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะครับ นี่นะฮะ หาง่ายนะครับ วัตถุดิบ นี่ ลำโพงเก่าๆโบราณเราก็มีแม่เหล็ก นะครับ ท่านจะพิสูจน์กันก็ไม่ต้องหาซื้อ นะ ง่ายๆครับ เดี๋ยวนะครับ ผมจะพิสูจน์ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ พระล้มมาเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ เพราะพระเนี่ยเป็นพระเนื้อบาง นะครับ เห็นนะครับ นี่นะฮะจะดูดเลยนะครับ นี่นะครับ ดูดติดเลยนะครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นพระสมัยนี้นะครับ ใช้เหล็กนะ จะดูดแรงมากฮะ ถ้าเป็นพระโบราณนี่ที่ ฝังแร่เหล็กไหลเขาจะดูดเบาๆนะครับ นี่นะครับ เราสามารถพิสูจน์ได้นะครับ ว่าพระโบราณนี่จะมีแร่เหล็กไหลอยู่ในองค์พระนะครับ สมัยโบราณเขาสร้างเนี่ย แร่หรือแร่เหล็กไหล เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เอาไว้ป้องกันภริยาลายต่างๆในการศึกสงครามนะครับ เวลาออกรบจับศึกเนี่ย แร่เหล็กไหลหน่วยนี้สามารถคุ้มครองทำให้อยู่ยงคงพันหนังเหนียว สมัยโบราณใช้ดาบนะครับ ในการสู้รบก็จะทำให้ฟันแทงไม่เข้านะครับ ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นี่นะครับสามารถดูได้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับก็จะล้มมาเลยนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ พระสมัยโบราณเราสามารถพิสูจน์ได้ว่ามีแร่เหล็กไหลอยู่ในองค์พระ ไม่ว่าจะเป็นพระรอด นะครับพระซุ้มกอ นางพญาพระสมเด็จ เหล่านี้ก็จะมีแร่เหล็กไหลอยู่ในองค์พระ เราสามารถพิสูจน์ได้นะครับ ทำให้เรามั่นใจได้ว่าพระองค์นี้ เป็นพระแท้ ทันยุคทันสมัยโบราณ ที่เขาฝังแร่เหล็กไหลนะครับ อยู่ในองค์พระนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายเนื้อให้ดูนะครับ เนื้อหาความเก่าของพระนะครับที่สร้างมา ค่อนข้างจะนานหลายร้อยปีนะครับสมัยสุโขทัยนะครับ เดี๋ยวติดกล้องให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะทำการขยายเนื้อหาของพระให้ดูนะครับ ท่านจะเห็นเนื้อหาความเก่าของพระนะครับ นี่คือธรรมชาติ พระที่สร้างเป็นเวลาหลายร้อยปีนะครับ เนื้อก็จะมีความแน่น แล้วเส้นสายต่างๆ นะครับ ต้องไม่เรียบตึงเห็นไหมครับไม่ว่าเส้นพระเกศ นะครับ หรือส่วนต่างๆของพระนะครับ นี่นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมแนะนำให้ดูนะครับ ท่านจะเห็นเป็นส่วนผสม ของแร่ต่างๆที่อยู่ในดินนะครับที่ปนมากับพระนะครับ พระต้องมีแร่ส่วนต่างๆนะครับ ที่แร่ในดินนะครับ แล้วให้สังเกตนะครับ ให้ท่านสังเกตตรงบริเวณที่เป็น สีดำๆเหล่านี้ก็คือลา นะครับลาที่อยู่ในดินนะครับ นี่นะฮะ เราจะเห็นเป็นดำๆนะครับนี่นะครับ นี่เส้นสาย ต่างๆนะครับสวยงามพระโบราณนี้เขามี พุทธศิลป์ในการทำนะครับในการสร้าง นะครับพระนี้ก็อยู่ในกุนะฮะจะเห็นพวกคราบต่างๆ เม็ดผงทรายเล็กๆน้อยๆนะฮะเป็นเม็ด แล้วก็จะเห็นลานะฮะนี่ลาดินนะครับ นี่นะครับ ดำๆฝังอยู่ในเนื้อนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเห็นชัดเจนเลยนะครับนี่คือลา เนี่ยครับ พระเนื้อดินต้องมีลานะฮะ เขาเรียกลาลักนะฮะสีดำๆเหล่านี้นะครับฝังอยู่ในเนื้อนะครับ แล้วเนื้อพระสมัยโบราณเนี่ยต้องไม่เรียบตึง จะเห็นมีการงอกของ เม็ดต่างๆที่อยู่ในองค์พระนะครับ เห็นไหมครับนี่ผมให้ดูนานๆก็คือลาลักนะครับนี่นะครับ เราก็จะมาเห็นก้อนมวลสารนะครับ เหมือน ใสๆนะฮะก็มีนะครับ นะมันเกิดจากธรรมชาติของเนื้อดินนะครับ อันนี้คือลานะฮะลาลักให้ดูชัดๆนะฮะนี่นะด้านหลังนะครับ เต็มเป็นปื้นเลยนะครับนี่คือ ถ้าท่านได้ดูและไว้ศึกษาพระเนื้อดิน ที่เขาบอกว่ามีลาลักเนี่ยฮะ จะฝังอยู่ในเนื้อลักษณะนี้นะครับ แต่ลักษณะของลาลัก บางองค์ก็มีเยอะบางองค์ก็มีน้อยนะครับ แล้วแต่จะเกิดขึ้นกับพระองค์นั้นนะครับ พระสมัยโบราณจะผ่านการเผาไฟ นะครับทำให้พระนี่แข็งแกร่ง คงทนนะฮะไม่ยุ่ยไม่สลายง่ายนะครับ อันนี้ก็จะเห็นก้อนมวลสารต่างๆนะครับนี่นะฮะ ซึ่งมันเกิดขึ้นกับองค์พระเนื้อดินนะครับ จะมีคล้ายๆกันพระรอดพระคง ซุ้มกอองค์สุพรรณนางพญา ก็จะมีแร่ต่างๆที่เกิดจากองค์พระ เกิดจากเนื้อดินนี่แหละฮะ เดี๋ยวให้ดูลักที่หลงเหลือนะครับ นี่เศษลักโบราณนะครับนี่นะฮะ อันนี้จะหลงเหลืออยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวให้ดูนานๆนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นลักนะครับ ยังเกาะอยู่ในเนื้ออยู่นะฮะเดี๋ยวนะฮะ ให้ดูนานๆนะครับ นี่นะครับนี่คือ ลักสมัยโบราณนะครับ เห็นไหมครับ ยังเกาะแน่นเลยนะฮะ อันนี้ผมเก็บไว้เนี่ย เอาไว้เป็น ครู เพื่อดูเนื้อลักจีนนะครับลักโบราณ นะครับ เราสามารถดูได้นะครับพระองค์นั้นที่ลงรัก แล้วก็ลาในดินนะครับ นี่ทำไมผมเก็บพระองค์นี้ไว้นะครับ เพราะผมเอาไว้ศึกษาเนื้อหาของ ลาลักแล้วก็เนื้อดินที่เกิด การเวลาผ่านมาหลายร้อยปีนะครับ ทำให้เราศึกษาแล้วก็ดูเนื้อพระเนื้อดินเป็นนะครับชุดเบญจภาคี นะครับ นี่นะครับ ให้ดูนานๆนะครับนี่คือ ลักจีนนะครับนี่นะครับ ครับให้ดูชัดๆนิดนึงนะครับจับให้ดูชัดๆเลย อยากให้ท่านศึกษากันให้เป็นนะครับ นี่นะครับ นี่ฮะ นี่คือลักนะฮะ พระสมัยโบราณส่วนใหญ่ จะลงรักเพื่อรักษาเนื้อพระให้อยู่ได้คงทน อยู่ได้ยาวนานนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราดูเป็นก็ได้พระแท้นะครับ ถ้าลงรักรักษานี้ พระองค์นั้นถือว่าเป็นพระแท้ไม่ว่าลงองค์ไหนหรือสิ่งไหนนะครับ เพราะมันทำมาเป็น เวลานานหลายร้อยปีนะครับรักจีน นะครับ ในส่วนต่างๆนี้ก็คือลานะครับ ให้ดูด้านข้างนิดนึงนะครับด้านข้างก็เกิดขึ้นนะครับนี่นะฮะ เนื้อของพระนี่จะแห้งนะครับ แต่มีความนุ่มนวลนะครับพระเนื้อดินผ่านการเผานะครับ นี่ครับ นี่ฮะ แล้วมวลสารต่างๆมันจะเกิดขึ้นในองค์พระเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดต่างๆเราไม่สามารถบอกได้ว่า ดินที่เขาได้เอามาทำเนี่ย เป็นดินส่วนไหนหรือมีมวลสารอะไรหรือสายแร่อะไรได้นะครับ แต่เราสามารถดู ลาลักษณ์ในดินได้นะครับเพราะต้องเหมือนกันนะครับ ลาเนี่ยที่เกิดจากดินก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่บางองค์ก็น้อยบางองค์ก็มากแล้วแต่จะเกิดขึ้นนะครับ นี่ เขียวเลยนะครับ และให้ดูนะฮะลายกนกของพระโบราณนะครับ ขอบของกนกเนี่ยนะฮะ ต้องไม่เรียบตึงเห็นไหมครับพระผ่านเวลาลอยล่วงปีเนี่ย พระเนื้อดิน เวลามันแห้งตัว มันก็จะเกิดลักษณะนี้นะครับท่านไปดูขอบของพระรอดได้นะครับ กนกลายกนกต่างๆนะครับ จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับการเกิด กนก ต้องไม่เรียบตึงมันต้องมีการขยุกขยิก และ เกิดผลึกของ เนื้อพระ ที่เกิดจากดินนะฮะแล้วก็ผสมว่านนะครับน้ำว่าน มันก็จะมีความนุ่มนวล นะฮะ อันนี้เราสามารถ ไปดูกับพระรอดได้นะครับลายกนก เนี่ยต้องมีความ นุ่มนวลลักษณะนี้นะครับ ต้องไม่เรียบเป็นสันแบบ อย่างเดียวนะครับนี่เป็นเหลี่ยมเป็นสันก็จริงแต่ว่า เขาจะมีธรรมชาติ ความหดเหี่ยวของเนื้อนะครับนี่นะครับ อันนี้เอาไปดู กนกพระรอดได้นะครับผมก็เอาเป็นครูไว้ดู นะครับ แล้วเนื้อหาคล้ายๆลักษณะนี้นะครับ เวลาเกิด นี่นะฮะ เกิดผลึกในเนื้อดินนะฮะ ที่ผ่านการเผาเนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นผลึกลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ลองดูได้นะครับจะเป็นผลึกลักษณะนี้ อันนี้ก็เห็นไหมครับตามซอกรักแร้เนี่ยก็คือพระที่อยู่ในกุ นะครับ ก็จะมีเศษหินดินทรายต่างๆอยู่ตามซอกตามมุมต่างๆขององค์พระนี่ฮะ นี่นะครับ พระองค์นี้ผ่านเวลาหลายร้อยปีนะครับ เป็นพระร่วงยืนอุ้มบาท กุเขาพนมเพลิงนะครับ ข้างรัศมี ศรีชัชนาลัยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ตามซอกแขนใช่ไหมครับ พระ ลงกุนะครับก็จะมีเศษหินเศษทรายต่างๆนะครับ เนี่ย อันนี้ก็กนกอีกข้างหนึ่งเห็นไหมครับ เนื้อก็จะมีความนุ่มนวลแล้วก็ผลึกของเนื้อพระนะครับ นี่ โอเคนะครับ รู้สึกจะนานแล้วนะครับ ถ้าชอบในสิ่งผมทำให้ดูไว้ศึกษาเรียนรู้ กับพระเนื้อดิน สิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ พระผ่านเวลาหลายร้อยปีนะครับ เราก็สามารถดูได้ นะสังเกต ตรงคิ้ว พระเกศขององค์พระเนี่ยต้องไม่เรียบตึงนะครับเห็นไหมครับจะมีการงอก ส่วนต่างๆการยุบเป็นธรรมชาตินะครับ โอเคครับชอบก็อย่าลืมติดตามนะครับกดแชร์คนอื่นได้เรียนรู้ด้วยครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่กดติดตามนะครับสวัสดีครับ